เรามีหัวใจนะ ช่วยเข้ามาดูหน่อย หัวใจของเรานะ สี่ห้องช่วยดูหน่อย ห้องบนของเรานะ ชื่อว่าเอเตรียมไง ห้องล่างของเรานะ ชื่อเวติเคิลไง หัวใจเรามันทำงานแบบไหนกันนะ หรือต้องให้เธอเข้ามาดูใจแน่ล่ะ ตัวฉันคนนี้อยากขอให้เธอช่วยเปิดใจให้ได้ปะ ช่วยเปิดใจมารักกันหน่อยเธอ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับครูพี่หมานในหน่วยการเรียนรู้ระบบหมุนเวียนเลือดครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ คุณครูได้พูดถึงในส่วนของโครงสร้างนะครับ และองค์ประกอบของระบบหมุนเวียนเลือดไปแล้วนะครับ ว่าประกอบไปด้วยส่วนประกอบใดบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกลไกการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดก็คือหัวใจนั่นเองนะครับ หัวใจมีกลไกการทำงานในการสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายอย่างไรบ้างนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปศึกษากันเลยครับ
สำหรับกลไกการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดนั้น เลือดจากส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งมีปริมาณแก๊สออกซิเจนต่ำ จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา ผ่านเส้นเลือดเวนาคาวา จากนั้นเมื่อหัวใจบีบตัว เลือดจะไหลออกจากหัวใจห้องบนขวา ผ่านลิ้นกั้นหัวใจไปสู่หัวใจห้องล่างขวา ซึ่งเลือดที่มีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูง หรือเลือดดำ จะถูกส่งไปฟอกยังปอด ผ่านหลอดเลือดอาร์เทอรี่ ก่อนถูกส่งต่อกลับไปยังหัวใจห้องบนซ้าย ในที่นี้เลือดที่ผ่านการฟอกจากปอด จะมีปริมาณก๊าซออกซิเจนเพิ่มขึ้นหรือเลือดแดง ก่อนที่หัวใจจะบีบตัวอีกครั้ง เพื่อส่งต่อเลือดจากหัวใจห้องบนซ้ายไปสู่ห้องล่างซ้าย และสุดท้ายหัวใจห้องล่างซ้าย ซึ่งมีผนังหัวใจหนาที่สุด จะสูบฉีดเลือดผ่านเส้นเลือดใหญ่เอออร์ตาไปยังส่วนต่างๆของร่างกายต่อเนื่องไปอีกด้วย
โปรดรับรู้นะครับว่าหัวใจของคนเรานั้นมีเพียงดวงเดียว ดังนั้นจงรู้จักดูแลรักษาหัวใจของคนเรา อย่าให้อะไรมาทำลายหัวใจของคนเราได้ง่ายๆนะครับ เพราะถ้าหัวใจของคุณแพ้ คุณจะต้องดูแลตัวเองนะครับ เราจะจบเนื้อหาส่วนนี้กันไปนะครับ คุณครูฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการทำคลิปประกอบการสอนครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เรามีหัวใจนะ ช่วยเข้ามาดูหน่อย หัวใจของเรานะ สี่ห้องช่วยดูหน่อย ห้องบนของเรานะ ชื่อว่าเอเตรียมไง ห้องล่างของเรานะ ชื่อเวติเคิลไง หัวใจเรามันทำงานแบบไหนกันนะ หรือต้องให้เธอเข้ามาดูใจแน่ล่ะ ตัวฉันคนนี้อยากขอให้เธอช่วยเปิดใจให้ได้ปะ ช่วยเปิดใจมารักกันหน่อยเธอ